Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E ครับคันนี้ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่า Vios อีกคุณผู้ชมนะครับ ต้องรีบมาจัดเลย คันนี้บอกเลยว่าเดิมทุกจุดครับ ไม่มีการขันไขขยับน็อตตัวไหนเลยนี่ครับคงสภาพความเดิมไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คู่มือคู่มือยังอยู่อยู่เลยนะครับ แอร์ได้เป็นแบบออโต้นะครับ ไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ เรียกว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ฟังก์ชันครบๆนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผมว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ ผ่อน หกพัน เท่านั้นนะครับ คันนี้ ตลอดสัญญานะ ไม่มีปรับสัญญาเลย หกพัน ยาวๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบคุณผู้ชมนะครับ พาชมทุกซอกทุกมุมทุกจุด เหมือนกับคุณได้มาดูรถด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย ถ้าเกิดว่าถูกใจนะ ผมบอกเลยว่าคุณดูจบคุณตัดสินใจซื้อได้แน่นอนครับผม ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้พามาชมครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบแปด ครับคันนี้ ราคาโคตรถูกคุณผู้ชม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ต้นๆนะครับ ผ่อนแบบสบายๆคุณผู้ชมนะครับ พามาชมเลยคุณผู้ชมแบบว่าคันนี้ผมอะแนะนำเลยนะ เพราะว่าเดิมทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับใดๆนะครับแล้วทุกจุดคือเดิมหมดเลยนะฮะรักษาสภาพความเดิมไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะมาเดี๋ยวผมพาไปชม รายละเอียดตัวรถกันนะครับ ไฟหน้าเขาได้เป็นไฟฮาโลเจน multi-reflector ครับโคมไฟหน้าใสๆเงาๆนะฮะ ตัวรถสีสวยมากคุณผู้ชมนะ มันไม่ได้แดงจ๋าแบบว่า แดงแบบ แดงจ๋านะครับ อันนี้มันออกแดงแบบมนๆหน่อยนะครับบอกออกแบบว่าเลือดหมูนิดนึงนะครับ ถ้านึกนึกภาพจริงนะคุณผู้ชมสีจะออกคล้ายๆ Suzuki Swift หน่อยนะฮะสีแดงนะแต่ว่ามันไม่ได้แดงจ๋าไม่ได้แดงแบบว่าแป๊ดขนาดนั้นนะครับ ดูแก้มด้านข้างคุณผู้ชมแนบชิดสนิทกันครับ สันเหลี่ยมตัวรถนะครับ เงาคมสวยนะครับ เส้นสายตัวรถชัดเจนนะฮะได้ไฟโรงไฟเลี้ยวต่างๆ อยู่กับกระจกรถแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วในตัวรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าเขาได้เป็นสีสีดำด้านนะครับ เป็นวัสดุยูรีเทนครับ ฝากระโปรงเนี่ยเส้นสายชัดเจนนะฮะไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะครับ ความคมสวยของเขานะครับ โดดเด่นมากคุณผู้ชมคันนี้นะแก้มด้านข้างทั้งสองข้างครับ แนบชิดสนิทกันโป่งซุ้มล้อต่างๆนะครับ คมชัดสวยครับนะเงาเงาสวยๆเลย เดี๋ยวมาดูล้อกันคุณผู้ชมนะครับล้อเนี่ยได้ล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยางดันลอปครับหนายางใหม่ๆเลยนะครับ รถปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวผมดูยางให้นะครับ ยางได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ด้านในซุ้มล้อเงาเงาคุณผู้ชมนะครับ ด้านในซุ้มล้อเนี่ยไม่เละนะ ไม่มีการตัดต่อใดๆ โช้คเดิมๆ แต้มสีโรงงานยังอยู่ครับ เดิมทุกจุดแล้วสภาพใหม่มากคุณผู้ชมคันนี้นะ กระจกด้านหน้าครับเดิมๆโตโยต้าครับอ่าแล้วมีรูปหูฟังแบบนี้อะคูสติกการ์ดแน่นอนเนี่ยครับกระจกนิรภัยซับเสียงสองชั้นครับ กระจกมองข้างนะครับได้สีเดียวกับตัวรถครับมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะสภาพดีเลย มาดูกระจกด้านข้างครับเดิมๆโตโยต้าครับทุกบานนะกระจกเดิมทุกบานเลยนะครับ ด้านในครับได้เบาะผ้าครับ เบาะผ้าเดินด้ายสีน้ำเงินนะสวยเลยนะครับ แล้วเบาะใหม่ๆตึงๆครับไม่มีฉีกขาดไม่มีเหี่ยวย่นครับวัสดุดีเลย ตัวคอนโซลนะครับสีดำเงานะครับ สวยมากนะไม่มีร่องรอยด่างรอยเปื้อนรอยปากกาใดๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในอีกทีหนึ่งนะครับขออนุญาตพาชมสปอร์ตเมนอาร์ก่อนดูโครงสร้างตัวตัวรถเป็นหลักนะครับดูรถมือสองนะ มาเดี๋ยวพาดูนะครับอ่าสปอร์ตเม็ดอาร์ครับเรียงเม็ดสวยๆครับไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะนะครับถ้าเนียนๆไปเลยเนี่ยคุณผู้ชมสันนิษฐานเลยนะครับรถชนหนักมาทำสีมานะครับ อาจจะพลิกคว่ำได้เลยนะถ้าสมมุติว่าเคยเก็บด้านบนมาแล้วข้างบนเนียนหมดเลยนะครับแต่อันนี้สปอร์ตเป็นอาร์เดิมๆโรงงานเลยครับ สบายใจได้นะครับนี่ จัดซื้อของเรานี่ครับทำการ ตรวจเช็คก่อนจะรับเข้ามาขายที่บริษัทแล้วนะครับสบายใจได้แล้วหนึ่งเปาะครับแล้วผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกตรวจเช็คให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งเปาะนะครับแล้วก่อนส่งมอบผมตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสบายไปสามเปาะเลยคุณผู้ชมตรวจสามชั้นเลยนะครับ หัวน็อตครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับครับแผ่นเพจนะฮะ สีดำสนิทแบบนี้แผ่นเพจเดิมๆนะครับไม่มีการแก้ไม่ใช่เพจปลอมนะครับผมเช็คให้แล้วตรงกับในเล่มเลยนะครับหัวน็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับใดๆนะฮะ สภาพคือเดิมทุกจุดครับ กระจกด้านหลังก็เดิมๆโตโยต้าครับ อ่าแล้วมามาในตัวรุ่น E เนี่ยผมชอบความที่เขาตัดกับสีดำนะถ้าเป็นรถสีขาวเขาก็จะตัดตรงนี้สีดำเนี่ยแล้วพอเป็นรถสีแดงตัดเป็นดำแดงก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะบางคนไม่ชอบสีขาวเพราะว่าดูแลยากนะฮะ อ่าเบาะผ้าครับ ใหม่ๆเงาๆนะฮะเดินด้ายสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ แล้วตัวยาริสเนี่ยเขาก็จะพับเบาะได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะครับนี่เขาจะพับเบาะได้ จริงๆพับได้ถึง ถึงตัวเบาะด้านล่างเลยนะครับแต่ว่ามันติดตรงนี้เบาะเขาปรับมาด้านหลังเยอะเกินนะเดี๋ยวผมปรับให้ดูเลยนี่ครับ เดี๋ยวผมปรับให้คุณผู้ชมดูเลยว่ามันพับได้สุดเลยนี่ครับ อ่า มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมบังหน่อยนี่นะครับมันจะพับได้สุดแบบนี้เลยนะครับเพิ่มเนื้อที่เก็บสัมภาระครับ อ่า ตัวรถนี่ครับคมๆสวยๆเลยนะ ด้านหลังด้านข้างด้านหน้าต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยรักยิ้มใดๆนี่ครับแก้มด้านข้างก็แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายครับใสๆเงาๆนะฮะไม่มีรอยเบียดรอยขูดรอยแตกรายงาใดๆนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดคุณผู้ชมอันนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้สองตำแหน่งนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้สองตำแหน่งเลยเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ ด้านท้ายนะครับมี แผ่นยางมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ มีถาดรองนะครับถาดรองมาให้หนึ่งแผ่น พร้อมกับ ชุด แม่ลงแม่แรงต่างๆนะครับนะชุดเติมลมฉุกเฉินอะไรต่างๆมีมาให้ครับ แล้วก็ซีลทางมะพร้าวครับสีขาวเปลือกไข่แบบนี้เดิมๆโรงงานไม่เคยทำสีแน่นอนนะฮะฝั่งนี้เหมือนกันครับ ซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่นะแผ่นแดมสนิท ไม่มีการแกะใดๆนะฮะเดิมๆโรงงานทุกจุดนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีถาดรองมาให้นะครับ นะแล้วก็มีชั้นวางของนะครับอีกชั้นหนึ่งมาให้นะครับเขาก็จะเกี่ยวไว้กับด้านบนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็วางสัมภาระเพิ่มได้อีกนะครับฝากระโปรงเดิมๆครับไม่มีการถอดแปลว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอนนะฮะฝากระโปรงเดิมๆนะเอาเล็บจิกไปรอยเล็บแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะนี่จิกแล้วเป็นรอยเล็บนะครับ มาดูรางน้ำกันหน่อยนี่ครับรางน้ำเดิมๆเห็นไหมคุณผู้ชมสปอร์ตเป็นอาร์คชัดเจนครับไม่มีร่องรอยการเชื่อมนะไม่มีการแก้งานใดๆนะครับเดิมๆหมดไฟท้ายเนี่ยเดิมๆครับไทโคอิโตะครับ dealer หลักที่ผลิตเรื่องไฟให้กับบริษัทรถยนต์นะครับก็จะมีไทโคอิโตะแล้วก็สแตนเล่ครับหลักๆสองแบรนด์นี้นี่ครับ รางน้ำฝั่งนี้ครับสปอร์ตเมทอาร์เห็นชัดเจนนะฮะรอยต่อไม่มีรอยเชื่อมรอยปะรอยแก้งานอะไรใดๆนะครับสภาพเดิมทุกจุดเลยคุณผู้ชมนะครับ กระจกด้านหลังก็เดิมๆโตโยต้าครับนะ มาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผมว่าโคตรคุ้มนะฮะฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับโคตรถูกคุณผู้ชมคันนี้แก้มด้านข้างครับแนบชิดสนิทกันนะ ยางเนี่ยได้ยางดันลอปปี ยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นเลยนะครับโคตรใหม่นะมาดูสันเหลี่ยมตัวรถต่างๆนี่ครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนครับกระจกทุกบานนะเดิมๆหมด เดี๋ยวผมแกะ เม็ดอาร์คให้ดูนะครับนี่ นะเม็ดอาร์คคมๆสวยๆครับนี่ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะไม่มีร่องรอยการตัดการต่ออะไรใดๆนะครับเรารับประกันโครงสร้างตัวรถด้วยนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเร่มชำรุดสูญหายกลับสีกรอไม้นี่ครับเจอปัญหาพวกนี้รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนครับ นะรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านสุดท้ายกันนะครับประตูด้านผู้ขับนะยังไม่ได้แกะให้ดู อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับยางแน่นมากคุณผู้ชม อ่ะแกะให้ดูแบบนี้เลยนะครับ สปอยเป็นอาร์ครับเรียงเม็ดสวยๆครับนะ ตัว ดูสปอร์ตเมนอาร์คเนี่ยย้ำน็อตมาสวยๆเลย ไม่มีการแก้งานอะไรใดๆนะครับ เป็นรอยย้ำเม็ดอาร์คของโรงงานนะครับเดิมๆทุกจุดนะฮะไม่มีการตัดต่อแก้งานอะไรใดๆ มาดูหัวน็อตเสาบีฝั่งนี้ครับ ไม่มีการขันไขขยับนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ สติกเกอร์รมยางไนโตรเจนของ B-Quik นะครับเจ้าของเก่าดูแลดีนะเนี่ยนะสติกเกอร์รมยางต่างๆนะครับ อยู่เหมือนเดิมครบๆมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันคันนี้นะอ่าเรียกว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเนี่ยฮะเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น โลครับ กับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผมว่าสมเหตุสมผลนะ เรียกว่าคุ้มเลยแหละนะครับ ได้พวงมาลัย multifunction ครับ ได้แอร์เป็นออโต้นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงวิทยุเนี่ยเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แต่ว่าก็จะมีบลูทูธบลูทูธนี่ครับ มีบลูทูธนะครับ รุ่นนี้มีบลูทูธแล้ว เราได้พวงมาลัย multifunction ผมว่าก็ครบจบนะ คันนี้นะครบจบเลยนะครับ ขออนุญาตดูคู่มงคู่มือหน่อยนะครับ คือรถทุกคันเนี่ยคุณผู้ชมประวัติศูนย์นะครับ มือเดียวจากป้ายแดงครับอ่ามีคู่มือนะฮะมีคู่มือมาแบบนี้แสดงว่าเจ้าของเก่าก็เก็บรักษาได้ดีนะครับหลังคานะครับ ไม่มีรอยยันรอยเจิมอะไรใดๆนะฮะใหม่มากคันนี้นะครับ ใหม่ๆเลย ฟังก์ชันเขาก็มีเนี่ยมี ที อาร์ ซี นะครับ การล้อลื่นล้อถลายนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับคันนี้ ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะคันนี้นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซีนะครับ ได้เครื่องยนต์ แปดสิบหก แรงม้านะครับ นี่เครื่องยนต์ สี่สูบเนี่ยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี แปดสิบหก แรงม้า สวยมากคุณผู้ชมนะครับ เครื่องยนต์ใหม่ๆกริบๆครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ต่างๆ ใหม่ๆกริบๆเลยนะครับ ตัวเครื่องครับ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับ ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมา ไม่มีเขม่าวควันนะครับ เดิมๆทุกจุดครับ แต้มทรงแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆนะฮะอยู่เหมือนเดิมครบๆเลยนะ เดี๋ยวดูหัวน็อตครับ ไม่มีการขันไขขยับนะครับ ทางด้านบนและก็ด้านล่างครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ซีลเดิมๆเล็บจิกเข้านะครับ จิกเป็นรอยเล็บแบบนี้นะ ฝากระโปรงด้านในนะครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีการขันไขขยับ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆสปอร์ตเมนอาร์เห็นชัดเจนครับ ปั๊ม L แบบนี้นะครับ เดิมๆทุกจุดคุณผู้ชมนะฮะแก้วด้านข้างฝั่งซ้ายครับ หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับ ปีกนะฮะปีกซ้ายเนี่ย หัวน็อตเดิมๆนะครับผมมาดูคานหม้อน้ำหน่อยนะครับ อ่าหัวน็อตคันหม้อน้ำก็ไม่มีการขันไขขยับครับไฟหน้าก็เดิมๆไทยโคอิโตะครับทุกอย่างของโรงงานหมดเลยนะครับ สังเกตได้เลยทุกอย่างเนี่ยเป็นของโรงงานหมดเลยไฟหน้าด้านนี้ก็ไทยโคอิโตะครับ เดี๋ยวดูคันหม้อน้ำฝั่งนี้หน่อยนะครับ อ่าไม่มีการขันไขขยับนะครับเดิมๆทุกจุดเลยนะครับปีก ปีกด้านข้างน็อตเดิมนะครับนี่น็อตเดิมแก้มด้านข้างนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยแก้งานอะไรใดๆนะครับเบ้าโช้คเดิมๆสปอร์ตเป็นอาร์คชัดเจนนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีการขันไขขยับ นะเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูซีลนะครับ เดิมๆครับจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะฝากระโปรงก็เดิมๆครับ ตอกโตโยต้าแบบนี้นะฉนวนกันความร้อนเนี่ยไม่ตกท้องช้างนะครับก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะฮะรูระบายอากาศต่างๆนะครับรูกลมคมสวยครับนะสปอร์ตเป็นอาร์ค เห็นกันชัดเจนนะฮะแผ่นเดิมๆตัวสติกเกอร์ลมยางสติกเกอร์เตือนต่างๆมอกนะครับ อันนี้ก็สติกเกอร์ควรระวังนะครับระบบปรับอากาศต่างๆคือของเดิมมีมาให้ครบๆหมดเลยนะครับเรียกว่าคงสภาพความเดิมไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้นะฮะเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากๆคุณผู้ชมนะฮะ มา เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยนะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบแปด ครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ตลอดสัญญาสนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด นะครับ เดี๋ยวต้าแถมตัวประกันเครื่องเกียร์ให้ครับหนึ่งปี สองหมื่น โลรถมีปัญหาเอาเข้าศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับและก็ก่อนที่จะส่งมอบนะผมเอารถเข้าบริการไทยพัฒน์ครับเช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะฮะน้ำมันเฟืองท้ายต่างๆเช็คให้ใหม่หมดเลยอะไรที่เสื่อมสภาพหรืออะไรที่ใช้งานได้อีกไม่นานผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เรา แถมประกันต่างๆให้คุณผู้ชมนะครับสบายใจได้เลยนะฮะออกรถกับต้าครบจบที่เดียวครับไม่ต้องไปไหนต่อแล้วไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนยางไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วต้าทำให้ครบจบหมดแล้วนะครับ ถ้าไปทำข้างนอกอีกหมดอีกเป็นหมื่นคุณผู้ชมนะเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ หมดอีกเป็นหมื่นแต่ต้าเช็คให้ครบจบหมดแล้วไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนต่อแล้วนะครับขับรถไปเที่ยวหรือว่ากลับต่างจังหวัดได้เลยนะครับ แล้วต้าแถมประกันฉุกเฉินให้หนึ่งปีนะครับ รถมีปัญหาขยับไม่ได้นะครับยางแตกน้ำมันหมดอยู่ต่างจังหวัดนะครับโทรเบอร์ฉุกเฉินที่ต้าให้ไปนะครับมีหน่วยบริการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันนะครับ วันปีมงปีใหม่นะครับเทศกาลเทศกาลนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีคนคอยช่วยเหลือท่านตลอดเวลานี่ครับสนใจติดต่อต้าได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ชื่นชอบ Yaris หรือว่า Vios นะครับยังไงผมฝากติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวมีรถยาริส วีออสมาอัปเดตให้ฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับ หรือว่าใครชื่นชอบรถกระบะครับ ฝากติดตามช่องต้ารถกระบะเกรด เอ นะครับ แล้วก็จะมีช่องที่รวมรถราคาถูกไว้นะครับ อ่าอยู่ในชื่อช่องต้ารถราคาถูกน่าใช้นะครับ และจะมีช่องอีกช่องหนึ่งครับ เป็น เอส ยู วี Market ครับอ่าก็จะเกี่ยวกับช่องของรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ